สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกับพระราม2อีกครั้งนะครับ วันนี้โอจะพาทุกคนมาดูตัว New Xpander 2022 ที่เตรียมส่งมอบใส่ตัวหลอดไฟ LED นะครับ วันนี้โอจะพามาให้ดูว่าเมื่อใส่หลอดไฟ LED เนี่ยความสว่างจะเป็นยังไง นี่คือตัวที่เรามองจากด้านหน้านะครับ ก็ความสว่างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อเรามองไปตัว ด้านหน้าเวลาที่เราขับนี่จากภายนอกนะครับ ความสว่างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มองจากด้านข้าง ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม และเดี๋ยวเราไปดูในส่วนตัวที่เป็นฝั่งตอนผู้โดยสารตอนขับบ้างนะครับ เดี๋ยวให้ดูในส่วนตัวที่เป็นภายนอกแบบนี้นะครับ เมื่อเข้าไปในห้องผู้โดยสารนะครับ นี่คือแบบด้านนอกและนี่คือแบบด้านในนะครับ ตัวนี้เราติดฟิล์มที่เป็นฟิล์มเซรามิกบานหน้า 60 นะครับ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านนอกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้พามาดูนะครับ อันนี้เป็นรถของน้องในทีมนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีการส่งมอบกันอีกไม่นานนะครับ ตัวนี้มีการเปลี่ยนจอหน้าให้เป็นจอ Android พร้อมกันในเรื่องตัว ก็จะมีจอกลางตรงนี้ด้วยนะครับ แต่ว่ามันมืดหน่อยนะครับ อาจจะไม่เห็น เดี๋ยวพามาดูในส่วนตัวถ้าเกิดสมมุติว่าเวลาเรานั่งเป็นผู้โดยสารเป็นผู้ขับจริง ๆ ก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ นี่คือบรรยากาศภายนอก นะครับ และนี่คือบรรยากาศภายในนะครับ ภายนอกเปิดไฟสูง ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ภายในเปิดไฟสูงก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ นี่คือไฟสูงนะครับ นี่ก็พามาดูเปรียบเทียบนะครับว่าใครที่ตัดสินใจอยากได้เป็นหลอดไฟ LED นะครับ หรือว่าไฟหน้าโปรเจคเตอร์ที่โอทำโปรแถมอยู่ อยากได้แบบไหนก็พูดคุยกันได้นะครับสับการใช้งานของแต่ละคนนะครับ แต่ถ้าดีสุดไงก็วงตรงครับโปรเจคเตอร์ดีกว่าทุกอย่างนะครับ ถ้าเทียบกับตัวหลอดที่เป็นสเปคอินโดเนี่ย ความสว่างก็ไม่เท่าโปรเจคเตอร์นะครับ บอกเลยไอ้ว่าวันนี้โอพามาดูกับตัว รถที่กำลังจะส่งมอบกับการใส่ไฟหน้า LED นะครับที่เป็นหลอดไฟ LED ไม่ใช่ไฟโปรเจคเตอร์นะครับให้เห็นการเปรียบเทียบว่า หลอดไฟเดิมๆ เดี๋ยวโอจะทำคลิปออกมาหลอดไฟเดิมๆให้หลอดไฟใส่หลอดไฟที่เป็น LED นะครับแล้วก็ไฟโปรเจคเตอร์ที่โอทำคลิปไว้นะครับให้ทุกคนได้เปรียบเทียบกันดูว่าชอบแบบไหนให้เห็นกันแล้วกันนะครับถ้าจะออกรถไงก็ฝากโอพระราม2ด้วยนะครับอยากได้แบบไหนแต่งแบบไหนหรือว่าโปรอะไรก็ลองมาคุยกันได้นะครับวันนี้ฝากกันไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ